ได้การโลดมื้อแลงก็ได้ส่ง สวัสดีครับผมแฟนเพจแฟนคลับ FC สุขุทุกคน มื้อนี้ก็วันที่21เนาะครับเนาะ เดือนมิถุนายนพ.ศ. 2564ครับผมนี่ควายแม่นี่เนาะครับเนาะ FC ทาง จังหวัดชัยภูมินะครับเพิ่นว่าเพิ่นมักอยากได้ว่าท่านท้ายซ้ำไว้ให้เบิ่งอีกแนวท่านครับผม ตามคำเรียกร้องเนาะครับเนาะเรียกร้องมาแนวใดจัดให้เพิ่นครับผม ทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะนี่นะครับควายแม่นี่นะครับเด้อ ควายแม่นี่สายพันธุ์เพิ่นมาดีอยู่เด้อครับเด้อ พอเพิ่นเป็นน้ำโชคเนาะครับเนาะ แต่ว่านี่เพิ่นเชิงไว้แล้วมานแล้วเด้อครับเด้อ เชิงแล้วมานแล้วเปิดไว้ราคานี่56,000นะครับแม่นี่ แต่ตัวแม่นี่เพิ่นมีใบให้มีใบยืนยันนะครับเด้อมีใบให้เนาะครับเนาะพอเพิ่นน้ำโชค
แม่นสายเลือดนำโชค
สายเลือดน้ำโชคเลยครับตัวนี้ ถ้าแฟนเพจแฟนคลับ นิยมชมชอบ ควายสายพันธุ์น้ำโชคเนาะครับเนาะแม่นี่ได้การครับผมเป็นควายสาวทองแรกพร้อมนะครับนี่ ตัวนี้ เพิ่นครับอ่องคอเพิ่น อ่องคอเพิ่นก็ได้การดีอยู่ครับ นี่นะครับอ่องคอเพิ่น เอามาแดดจักหน่อยกัน มัว
มืดเด้
มันแดดปานใดดอกอ๋อนั่นแหละครับผม ต้นโตเพิ่นมากลางแดดนั่นแหละครับ จิมิเพิ่นเมเย่เมเย่เลยเนาะครับเนาะ เริ่มบวมแล้วครับผม ในท้องนี่ก็สิประมาณ 3-4 เดือนนะครับเด้อ ลักษณะนี้ก็ได้ประกันท้องให้เลยครับเนี่ย
บ่ท้องบ่ รับประกันเลย
ประกันท้องเลยเนาะครับเนาะ ในราคาที่56,000ใบก็มีให้พร้อมครับผม ความสูงของเพิ่นก็สิประมาณ 135ประมาณนี้นะครับเนาะนั่นครับจอมเพิ่นอยู่
ประมาณ135 ประมาณ
ขาหน้าดี
34 35
อ่องคอเพิ่นก็ดีนะครับเด้ออ่องคอเพิ่นก็มาดีเนาะครับเนาะมีตาแต้มแจ่มจ้ำแหละครับงัวแม่นี่เนาะครับเนาะ โอ้ยงัวเพิ่นว่าล่ะโอ้ คนถ่ายคลิปก็ได้พายคักๆก็ยังว่างัวเสยอยู่ FC หัวลอยอีกแล้วเนาะครับแถวนี้ นี่แหละครับ ว่าให้ผมมาถ่ายซ้ำให้เบิ่ง อีกจักเทื่อเนี่ย เน้นราคามาอีกเนี่ยนี่แหละครับ ราคา ทั้งในด้านไทยทำก็สิคือสิ จุใจอยู่เนาะครับเนาะ นั่นแหละครับขาหน้าขาหลังเพิ่นก็ได้ กีมิเพิ่นบวมนะครับผมนั่นแหละครับ บ่ท้องเป็นไปบ่ได้พร้อมครับประกันท้องให้นะครับเด้อ ไว้แม่นี่เนาะครับเนาะเป็นควายสาวท้องแรกอนาคตยาวไกลครับ เหมาะสำหรับสิเป็นแม่บอกแม่พันธุ์นะครับ ที่ดีกว่านั้นก็คือ เอาไปก็บ่ได้ไปสมยากเนาะครับเนาะ นั่งถ่ากินน่องอย่างเดียวครับนี่นั่งถ่ารุ่นกินน่อง ว่าสิได้ตัวผู้หรือตัวแม่ เนาะครับเนาะ ถ้าแฟนเพจท่านครับเอาไปก็อยาก ได้ตัวผู้ก็ให้ได้ตัวผู้นะครับผม อยากได้ตัวแม่ก็ให้ได้ตัวแม่เนาะครับ มีควายอ่างใหญ่เลยครับเด้อ ขนสีออกดอกเล้าเลยเนาะครับเนาะแม่นี่
หน่อยเหลืองหุ้ยแหละ
ครับผมบัดนี้จัง เบิ่งแม่ นี่แล้วก็จัง สิพาแฟนเพจแฟนคลับไปเบิ่งงัวแม่ไอ้ควายแม่ลูกเด้อครับเด้อ งัวเพิ่นว่าละโอ้ย คนถ่ายคลิปก็ได้ เป็นควายครับควายแม่ลูกที่ FC เรียกร้องมาเนาะครับเนาะถ่ายซ้ำให้เบิ่งอีกแหน่ทั้ง3ตัวเนาะครับเนาะ นี่จัดให้เลยครับผมไปเบิ่งนำกันเลยครับ นี่นะครับมาหาแล้วครับผม
แม่กับลูก
เป็นควายแม่ลูกเด้อครับเด้อเพิ่นนี่ออกขนออกสีดอกเล้าดีเด้อครับเด้อเพิ่นนี่
เหลืองหุ้ย
คุณนะครับ นี่แห่งเด่นชัดดีครับครับ เถิกนี่เนาะครับเนาะ คือกันกับแม่เพิ่นนะครับผมแม่เพิ่น ควายแม่นี่เพิ่นส่งลูกดีอยู่เด้อครับเด้อ เป็นลูกตัวที่2นี่เนาะครับเนาะ มักมาเล่นของคนครับผม
มันเห็นที่เหลืองกันเนี่ย
อยากเล่นนะ นี่นะครับ ในราคาที่เปิดไว้ตัวนี้นะครับ 45,000 ครับเนี่ยตัวนี้ก็ได้ บักเถิกนี่เนาะครับเนาะขนสีออกดอกแล้วเงาหางใหญ่เป็นใหญ่ครับผม เจ้าของเพิ่น มาจับไว้ให้นะครับเพิ่นมีแต่สิมา ดมกล้องเนาะครับเนาะเห็นผม ถือกล้องเพิ่นก็สิสงสัยนะครับ คุณครับเงาหางเพิ่นใหญ่ๆครับผม นี่ตัวลูกเพิ่นนะครับเด้อ ตัวลูกเพิ่นเนี่ย 45,000 ราคามิตรภาพครับผม อันนี้ครับความสูงเพิ่นกับ เดี๋ยวนี้สิได้130บวกอยู่แล้วครับผม
30 30บวก
30 34 35ประมาณนี้แหละครับความสูงเพิ่นเนาะครับเนาะ ควายเพิ่งได้ น้องห่วมนี่ครับตัวแม่เพิ่นนี่ท้องจักเดือนแล้วก็ครับ
4 เดือนตัวแม่
4 เดือนนะครับเนาะ แม่นี่ก็ท้อง4 เดือนครับนี่แหละครับตัวแม่เพิ่น ตัวแม่เพิ่นก็ขน สีออกดอกเล้าเลยนะครับเด้อนี่แหละครับผมตัวแม่เพิ่น ควายแนวนี้ให้ลูกดีนะครับให้ถอดพันธุกรรมให้ลูกได้ดีนะครับควายแม่นี่ เพิ่นครับอ่องคอเพิ่นก็ได้ มี3อ่องครบ3อ่องเพิ่นเจียกตมมานะครับเด้อ ครับผมสำหรับแม่นี่เพิ่นเปิดไว้ราคาไว้62นะครับเด้อ ซื้อไป3ได้5ครับนี่ แม่นี่ก็ท้องระยะพอๆกันนะครับกับแม่สาวว่าหั่น แต่ว่าแม่นี่ก็ลูกของเพิ่นที่ท้องอยู่นี่ก็ลูกตัวที่2นะครับเนาะ ลูกตัวแรกเพิ่นนั่นแหละครับผม เอาไปก็สิได้ลูกเพิ่นพร้อมนะครับเนาะ FC ทาง จังหวัดชัยภูมิเพิ่นว่าทั้งแม่ทั้งลูกน่ะสิเอามาเลยว่าซั่นเพิ่นว่า อยากได้จังซี่แล้วว่าซั่น นี่เนาะครับเนาะ บอกให้ฮั้วเฉ่าเย่ามาถ่ายทำให้เบิ่งอีกเทื่อนึงกันนี่แหละครับ มาตามคำเรียกร้องเลยเนาะครับเนาะ คุณนะครับแม่ลูกของแท้แน่นอน หัวเพิ่นนี่แบบเดียวกันเลยกับลูกเพิ่นเลยเนาะครับเนาะ คุณนะครับ เป็นควายอ่างใหญ่ๆนะครับผมควายแม่นี่เนาะครับเนาะ ถ่ายทอดพันธุกรรมให้ลูกดี สำหรับ สีขนเพิ่นก็เป็นควายสีดอกเล้านะครับแนวนี้เนาะครับเนาะ ทางจังหวัด สกลบ่ครับที่เพิ่นว่าเอิ้นสีดอกเล้านี่แหละครับ เป็นควายสีดอกเล้าเนาะครับเนาะควายแม่นี่แหละครับผม ก็มีบ่หลายตัวเพิ่นไหนหรอกครับควายสีแนวนี้เนาะครับเนาะ ส่วนมากกัน เป็นควายดำเหมือนที่ก็หนังเพิ่น ดำแต่ว่า ถ้าควายสีดอกเล้านี่ขนเพิ่นสิออกขาวๆเนาะครับเนาะ นั่นแหละครับที่ว่าเอิ้นสีดอกเล้าเอิ้นสีดอกเล้าเนาะครับเนาะ แม่นี่ก็62,000นะครับเด้อ ทั้งแม่ทั้งลูกเหมายกไปกับ FC ทางสกลนคร ทางสกลเพิ่นว่าล่ะไอ้ทางจังหวัดชัยภูมิก็จัง โทรมาเบิ่งนะครับเด้อ จังทักมาโทรมาเนาะครับเนาะ ว่าเหมาไป3ตัวนี่สิ คันว่ามันถือก็เพิ่มให้ผมได้อยู่นะครับเด้อ คันว่าแพงก็ต่อรองจะเอาเนาะครับเนาะ แต่ว่าในราคานี่ก็พร้อมส่งให้นะครับผมที่ผมเปิดไว้เนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้นะครับเด้อ ฝากถึง FC ทั้ง จังหวัดชัยภูมิที่ให้ผมมาถ่ายทำให้เบิ่งเนาะครับเนาะด่วนๆเลยนะครับเด้อคนหลายเนาะครับเนาะ FC ต้องการหลายนี่พิเศษให้ จังหวัดชัยภูมิครับ ไม่ว่า FC ทางอื่น ทางจังหวัดอื่นอยากได้ก็สั่งไว้ได้เด้อครับเด้ออยากได้ควายแบบใดอยากได้แม่ลูกลูกแม่ หรือว่าอยากได้แม่ลูกลูกผู้หรือว่าอยากได้ควายทองสิเนาะครับเนาะ สั่งมาได้ครับผม
ราคาหลักแสนก็มี
ราคาหลักแสนก็มีเนาะครับเนาะสายพันธุ์มาดีๆหรือราคาหลักแสนก็ มีครับผมหรือว่าอยากได้พอพันธุ์ บักง่ายๆสายพันธุ์มาดีแน่ที่ก็พอมีอยู่เด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้นะครับขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ